ครับเด้อมันต้องตั้งหลักได้ถึงเสีย หนึ่งสอง โอ้ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้ของแท้ เอาลุ้นกันพี่น้องลุ้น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 ครับ คือก็บังแรกบังสองอยู่
ใช่กว่าอยู่
คุณเซียนเพิ่นกำลังดึงครับ กันมาเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ยหาแนวกินผักเคียง เอาขึ้นขึ้นขึ้น ปลานิลหน่อยเอาไป ทอดไปเผากินตอนเที่ยงครับ อาหารเที่ยงวันนี้ กินกับตำส้มเนาะแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
นี่ครับ โอ้ บางนี่บางนี่พอได้ยกบางนี่บาง ดีกว่าสู้ตานะมั้งเนี่ย
คิดว่า
ว่าปลานิลน้อยปลานิลแดดเดียวครับมันเป็นสายพันธุ์มันเป็นรุ่นว่าใหญ่ปลานิลอยู่นี่ วันหยุดครับมาเฮ็ดโอกันก็เลยแวะมาหาแนวกินเที่ยงกัน
โดนแล้วโดน
นั่นละนั่นละพี่น้องเอ้ย โอ้ มาเลยยืนมาเลย นั่นละนั่นละนั่นละ คลิปเพียวๆเลยบ่มีตัดต่อเลยคลิป โอ้ยปลาหลุดบ่อมากกันนี่ โอ้ บางนี้พอได้เปรี้ยวบางนี้ นี่แต่ปลาแนวเดียวเลยปลานิ่นเลย
อันนี้ล้วน
ปลานิ่นล้วนครับ ปลากินเที่ยงกันครับเฮ็ดโอวันหยุดนี่แหละโอครับผม ชวนกันเฮ็ดไปชีวิตพวกเราต่างแดนความสุข
ได้หัวหน้าดีใคร
ได้หัวหน้าดีแค่นี้ครับผม คำสั่งหัวหน้าได้ครับเนี่ย
บ่ได้ครับ เมื่อก่อนมีเขามันค่าหนวดครับ
เฮ็ดปลา
เอาล่ะบัดเนี่ย
เอาแดดเดียวก็ทอดได้มาเลย
สิเฮ็ดปลาหรือสิคั่นส้มเนี่ย
เป็นแนวใดเอาแนวนั้น อยู่ในเครื่องแบบคนละอย่างว่าบัดนี้สีคือขาวดีแท้
ในเครื่องแบบคนละอย่างไหม
อันแบบ อิหยังก็เซฟตี้นั่นบ่
หมอแล้ว
หาเล็กเลย